มาทุกคนวันนี้เข้าสู่น้องบอยพาลุย อ่ามาลุย แต่ก่อนที่จะลุยแมปอื่น มาปาเดียวดายก่อน ขอมาปาเดียวดายก่อนฝึกทักษะทุกคน เรามาฝึกทักษะก่อน แล้ว combo skill ในวันนี้ขอสามตัว สี่ตัวนี้แล้วกันอ่ะ เริ่มไป เจ๊พร้อมยังจ๊ะ พร้อมนะคะ เข้าสู่เกม ได้ยังโอเค อ่า เข้าเกมแล้ว รุนมากว่าคนนี้เล่นเก่งไหม เล่นเก่ง นี่คือเราตายเลยนะ ลูกซองด้วย โอ้โห จะรอดกี่โมง นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว ปึ้งปึ้ง โอ้ยแรงอ่ะ ทำงี้ได้ไงอ่ะ แรง แรงมาก แต่ไม่เป็นไร เพราะฉันไม่แคร์ค่ะ ฉัน อุ้ย อุ้ย มาสิ เราแบบดิจิตอลเลย อืม อืม อุ๊ย อุ๊ย เจ็บ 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 อุ๊ย เจ็บ โอ้โห โอ้โห ไม่ตาย โป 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 โปครับ โป อ่า ปืนแบบ เอาปืนที่เก่งๆก่อน <laughs> เอาปืนที่ยากไปง่ายเนาะ สเต็ปนี้ เอาแล้วมันเล็งแล้วมันเล็งแล้วไม่ใช่แล้วมันเล็งแล้ว เอาแคโรลีนมาแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย ทำอะไร ทำอะไรอะ ทำอะไรอะ คุณ พ่อคุณ พ่อคุณ อะไร ยืนแอคก็พอละครับ เห็นมันแอคเลยอยากแอค ว้าย เจ๊ ปึ้ง ปึ้ง ไม่ตาย ปึ้ง เอ้ย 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 ไม่ตาย ฮึบ เออ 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 อ้าว มันยิงได้ไง ก็ถือว่าเก่งเนาะ เอามา ดูดิเขาเลิกปืนอะไร ดีเซอร์ด้วย อืม ดีเซอร์ด้วยทุกคน จะรอด จะรอดกี่โมง อ่า ท้าทาย อย่าชี้หน้าแนทหยุด อย่าชี้หน้าแนท เฮ้ อยู่นะ อุ๊ย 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 เปิด ไม่มีสิทธิ์ แกไม่มีสิทธิ์ชี้หน้า แกไม่มีสิทธิ์มาชี้หน้าใส่ฉัน หยุดเลย หยุด อย่าชี้หน้านะ หยุด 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 เอ้ย อื้อหือ โธ่เอ้ย ยิงแม่นมาก เอาไอ้ตัวที่มันโล่มาได้ด้วยโห ถ้าเราไม่ได้เอามา จะรอดกี่โมง เออ ความยากตรงนี้ละ จะรอดกี่โมงฮะ ดิฉันจะรอดกี่โมง ดิฉันจะรอดกี่โมงคะ ว้า โดนด้วย โดนด้วย เอาอีกหนึ่งนัด เอาไม่โดน นั้น ขอ ไปเลย ไปเลย โชว์ ออกโชว์แมท เราต้องออกโชว์แมทให้เป็นนะทุกคน คาร์สเต็ปสวยเลิศเชิดหญิง โชว์ได้ตลอดเวลา ปึ้ง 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 เฮ้ย ปึ้ง ปึ้ง สเต็ปหลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล อุ๊ย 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 โอ้โห ปึ้ง สเต็ป สเต็ป หลบแบบดิจิตอล เออ ไอ้ ใช้อีกท่าอามาสิ ฉันก็แอคได้นะจ๊ะ อย่า อย่า อย่าให้แกแอคคนเดียวดิ ฉันอยากแอคบ้าง จะได้เข้าใจความรู้สึกที่ฉันแค้นมานาน แค้น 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 อยากจะไปตบมัน ฉันแค้น มา อยู่ไหน โอ้ย อุ้ย คนนี้ มันได้แรงใจว่ะ ช่างกล้า อุ๊ย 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 คนนี้โดนหัว ปึ้ง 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 อุ๊ย มันได้ใจว่ะ เอาอีนั่นไปนู่นละ ปึ้ง เฮ้ย เอาอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่แล้วเราตั้งหัวอยู่นี่ เฮ้ย อ่า ขอตั้งตัว อ่า อยู่นี่ไง อุ๊ย ใครจะตายก่อน เชื่อแน่ ฉันค่ะ ฉันตายก่อนแน่ ดิฉันตายก่อนแน่ ถ้าฉันยังอยู่ต่อ มาเลย อุ๊ย อุ๊ย ไม่ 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 โอ้ ไม่นะ มันแม่นมาก อืม ตานี้แหละต้องใช้แรงเพื่อน ต้องใช้แรงเพื่อนแล้วล่ะ เพื่อน เพื่อนชายหรือเพื่อนสาวก็ได้มาค่ะ ดิฉันไม่ยอม ฉันรับไม่ได้ แต่ขอเอา เอา เอา เอาอีก หล่อนขอ ขอเอาหล่อนออกนะ แล้วก็ skill วิ่งเร็วแถมป้องกันด้วยก็คืออันนี้แหละทุกคน มา เริ่ม ผู้ชายหรือแก๊งสาวก็ได้ ฉันต้องการเพื่อนสาวค่ะ เพื่อนสาวดีที่สุด เพื่อนสาว ปึ้ง ว้ายสวัสดีจ้าเพื่อนสาวฉันรักนะจ๊ะ เราต้องร่วมมือ แก๊งหญิง อุ๊ย อุ๊ย เราต้องจัดการผู้ชายก่อนไหม สมัยนี้ ผู้หญิงมีหรอที่ไม่ยอมแพ้ผู้ชาย สมัยนี้ไม่ยอมอุ๊ย โอ้โห น่ารักมาก อ่า น่ารัก น่ารัก ค่ะ น่ารัก ฉันรับได้ รับได้มาตรฐานหนึ่ง เอาไปจ้า อุ๊ย แหลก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  ขอโทษด้วย มาตรฐานในเรื่องการแหลก <gasps> มันรุมแบบนี้เลยเหรอ ปกติเขาเล่นกันแบบนี้เลยเหรอทุกคน เฮ้ย เล่นคู่เขาเล่นแบบนี้ เล่นลุมแรงมาก เธอ อ่ะลองสิ จูดิ มาจริงแต่กี่โมง เฮ้ เออ อยู่ไหนอะ เออ หาย หายวะ อ้าว นี่ ว้าย ว้าย มันแม่น มันแม่นกว่าที่คิด อุ๊ย อย่าชี้นะแนท หยุด หยุด หยุดกับกระทำนี้เป็นแบบ หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ อุ๊ย เออ อุ้ย มีโซเนีย โอ้ โซเนียมา แต่รับได้ ค่าน่ารักฉันรับได้ <laughs> หล่อน หล่อนต้องช่วยฉัน หล่อนต้องช่วยฉันนะ โอเคไหม โอเคไหม หล่อนต้องช่วยฉัน ถ้าหล่อนไม่ช่วยฉัน เราจะแพ้นะจ๊ะ เราต้องร่วมมือแก๊งหญิงเรายอมไม่ได้ เรายอมให้กับผู้ชายไม่ได้ เราต้องชนะ เราต้องชนะผู้ชาย เข้าใจไหม หืม อืม อ้าว เอ อ เออ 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 ย่อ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 อ่า แอคชั่นหนึ่งสเต็ป <laughs> อ่า มาเลย มาเลย ปึ้ง อ่า เจ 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 แปะ ว้าว อุ๊ย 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 ใจร้ายอ่ะ ปัญญา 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 อุ๊ย แรงอ่ะ ผู้ชายแรงมาก ฉันบอกแล้ว อย่าไปยอมผู้ชาย อุ๊ย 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 อะไร เอ้า อุ๊ย เอ้า เย้ เออ เอ้ย แอคเลย แอคสักหนึ่งสเต็ป แอคยังสวยๆงามๆเลิศๆ โอเคมา อึ๊บ มาตรฐานการแอคก็คือดีเนาะ แอบแลกนิดนึงก็ไม่เป็นไร อุ๊ยนาง อุ๊ย คุณนางค่ะ ไม่ แกจะไปแยกจากฉันไม่ได้ แกไปคนเดียวก็ตายสิรออะไรอ่ะ จริงไหมทุกคน เออ ชอบหนีเนาะ ว้าย ว้าย โอ้น่ากลัว อุ๊ย ไปดีกว่า ว้าย อุ๊ย ป้า ป้าคะ ป้าคะ คุณป้า คุณป้าค่ะ คุณป้า นี่หล่อนจะไปทางไหน ต้องตามดิฉันมานะคะ ไม่นั้น ตายไม่รู้ตัว อุ๊ยมันยิงฉัน มันเล็ง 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 เอา เอา อีป้าหาย อุ๊ย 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 นี่ฉันต้อง ป้า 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 อุ๊ย อืม นี่ไง อ๋อ เจ มันยังยิงไอ้วอลเข้ามาปึ๊บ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 อุ้ย มันยังยิงไอ้วอลเข้ามาทุกคนโอ้ไม่ โลมัน เยอะจริงๆโซเนี่ย มันใช้ได้เรื่องเยอะ ฮัลโหลเธออยู่ไหม ฮัลโหล ช่างเขาเถอะงั้นเราไปละ อุ้ยสวัสดีค่ะพ่อฟ้ารักพ่อนะคะฟ้ารักพ่อแหละ เออเก่งมากเลิศ ว้าย คุณแม่ค่ะคุณแม่ยิงให้ได้นะคะตบมันเลยตบ คุณแม่คุณแม่คุณแม่ตายตายหาไม่รู้ด้วย โอเคยอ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 เออเออ ไปค่ะ คุณป้า ว้ายไม่ แม่ค่ะแม่ค่ะอย่าอย่าอย่า อย่าอย่าชี้หน้านัดฉันบอกอย่าชี้หน้านัด อุ๊ย อุ๊ยคุณมีสองทางที่ต้องเดินนะคะทางตายกับทางเป็นทางเป็นก็คือเพื่อนดิฉันค่ะทางตายคือฉันเอง ฉันจะนำทางพาเธอไปตายเข้าใจไหม นี่แหละอุ๊ยอุ๊ยกดผิด กดผิดชีวิตเปลี่ยน กดผิดชีวิตเปลี่ยน อุ๊ยอุ๊ยเพื่อน เพื่อน Two, one. ตายโดนลุม ไม่ ทำไมใจร้ายชอบรุม ฮะ อย่าหวังว่าฉันจะยอมนะครั้งหน้าฉันไม่ยอมแน่ นั้นสำหรับวันนี้ ช่อง Boy Channel ขอลาตัวไปก่อนสวัสดีจ้าบ๊ายบาย